หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แหล่งการศึกษาสู่พัฒนาเยาวชน มีความรู้คุณธรรมนำชีวิตตน ก้าวไกลในสังคมด้วยการศึกษา ข้อความบางตอนจากเพลงมาร์ชโรงเรียนที่สื่อถึงคุณค่าของการศึกษา และความงดงามของปณิธานโรงเรียน บ้านเขาดินวังตาสี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ซึ่งในปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกฤษดากฤษสุวรรณวุฒิ มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 155 คน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ขอรับการประเมินมาตรฐานห้องสมุดโรงเรียน และกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตามมาตรฐานห้องสมุดโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานด้านผู้บริหาร 1. ผู้บริหารมีความสามารถในการบริหารจัดการ 1.1 ผู้บริหารมีการกำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานห้องสมุด มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่แสดงให้เห็นแนวทางในการพัฒนาห้องสมุด มีนโยบายให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนโดยใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการส่งเสริมการใช้ห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านของนักเรียน ครู บุคลากร และชุมชน 1.2 ผู้บริหารจัดให้มีโครงการการบริหารงานที่ชัดเจน มีโครงสร้างการบริหารงานห้องสมุด แต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานห้องสมุด และคณะกรรมการการดำเนินงานห้องสมุด มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรตามโครงสร้างและส่งเสริมให้มีการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ มีการประชุมคณะกรรมการการบริหารงานห้องสมุด และคณะกรรมการการดำเนินงานห้องสมุดอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง 1.3 ผู้บริหารจัดให้มีครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุด มีการแต่งตั้งครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุด มีการเสริมแรงให้ขวัญและกำลังใจแก่ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุด มีการส่งเสริมสนับสนุนและให้โอกาสแก่ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดได้รับการพัฒนา 1.4 ผู้บริหารจัดให้มีงบประมาณสำหรับการดำเนินงานและพัฒนาห้องสมุด มีการจัดสรรงบประมาณประจำปีเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและการพัฒนาห้องสมุด มีการจัดหางบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและการพัฒนาห้องสมุด มีการจัดหางบประมาณจากหน่วยงานเอกชนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานและการพัฒนาห้องสมุด 1.5 ผู้บริหารจัดให้มีห้องสมุดโรงเรียนที่ได้มาตรฐานไว้บริการนักเรียน ครู ผู้บริหาร บุคลากรภายในโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน จัดให้มีห้องสมุดโรงเรียนที่มีขนาดเหมาะสม ห้องสมุดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เป็นศูนย์กลางสะดวกต่อการเข้าใช้บริการ ห้องสมุดมีสภาพพร้อมใช้งาน มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดให้มีวัสดุครุภัณฑ์เพียงพอกับวัยของนักเรียน จัดให้มีทรัพยากรสารสนเทศที่เพียงพอกับการใช้บริการเหมาะสมกับวัยของนักเรียน 1.6 ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน มีแผนการนิเทศติดตามการดำเนินงานห้องสมุด การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนการนิเทศไม่น้อยกว่าภาคเรียนละ2ครั้ง มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาไม่น้อยกว่าภาคเรียนละ1ครั้ง มีการนำผลการดำเนินงานมาใช้ในการพัฒนาห้องสมุด มาตรฐานที่ 2 ผู้บริหารส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาห้องสมุด ผู้บริหารเปิดโอกาสให้ชุมชนมาใช้บริการห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน ผู้บริหารสร้างเครือข่ายความร่วมมือและแสวงหาความช่วยเหลือจากหน่วยงานและองค์กรอื่นๆ ทางภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน มาตรฐานที่ 3 ผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ผู้บริหารเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านห้องสมุดอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ผู้บริหารใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน ผู้บริหารมีนิสัยรักการอ่าน แสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานด้านครู มาตรฐานที่ 4 ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการบริหารงานห้องสมุด มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจของห้องสมุดโรงเรียน มีการจัดทำแผนงานโครงการห้องสมุดที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงานห้องสมุด มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของห้องสมุดให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผลการดำเนินงาน การนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาห้องสมุด มีการนำมาตรฐานห้องสมุดโรงเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาใช้ในการบริหารงานห้องสมุด มาตรฐานที่ 5 ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการปฏิบัติงานเทคนิค จัดให้มีทรัพยากรสารสนเทศ ที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร และมีเนื้อหาเหมาะสมตรงตามความต้องการของผู้ใช้บริการ มีการจัดหมวดหมู่และทำรายการทรัพยากรสารสนเทศตามหลักสากล มีการเตรียมทรัพยากรสารสนเทศเพื่อให้บริการ ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บและสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศอย่างเหมาะสมตามสภาพของผู้เรียน สะดวกต่อการเข้าถึงและใช้บริการ มีการสำรวจทรัพยากรสารสนเทศประจำปี การบำรุงรักษาทรัพยากรสารสนเทศให้อยู่ในสภาพพร้อมให้บริการ มาตรฐานที่ 6 ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์มีความสามารถในการให้บริการ มีการจัดทำระเบียบการใช้ห้องสมุด มีการจัดทำตารางการใช้ห้องสมุดที่ชัดเจน มีการแนะนำการใช้ห้องสมุดและการรับรู้เข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสารสนเทศ มีการจัดทำคู่มือการใช้ห้องสมุด มีการจัดบริการการอ่านและการศึกษาค้นคว้า มีการจัดบริการยืมคืน มีการจัดบริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้า มีการจัดบริการเชิงรุกอย่างหลากหลาย การจัดบริการสืบค้นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์และทางอินเทอร์เน็ต มีการจัดเก็บสถิติการใช้บริการ มาตรฐานที่ 7 ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการจัดกิจกรรม จัดให้มีการใช้ห้องสมุดเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร
15 นาฬิกา
มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 8 ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองและมีนิสัยรักการอ่าน มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ เข้ารับการอบรมสัมมนาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เป็นสมาชิกสมาคม ชมรม หรือกลุ่มวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการดำเนินงานห้องสมุด มีการศึกษาอบรมด้านงานห้องสมุด มาตรฐานที่ 9 ครูผู้สอนใช้ห้องสมุดเพื่อการเรียนการสอน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการการใช้ห้องสมุดในสาระการเรียนรู้ที่ตนเองได้รับผิดชอบ มีส่วนร่วมในการเสนอหรือคัดเลือกทรัพยากรสารสนเทศ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการประเมินผลการใช้ห้องสมุด มาตรฐานที่ 10 ครูผู้สอนมีการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านแก่นักเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในสาระการเรียนรู้ที่ตนเองรับผิดชอบอย่างหลากหลาย มีการประสานความร่วมมือกับครูบรรณารักษ์ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีการประเมินผลจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รายงานผลการประเมินผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านต่อผู้บริหารโรงเรียน มีการเผยแพร่ผลการประเมินให้ผู้เกี่ยวข้องและสาธารณชนทราบ มาตรฐานด้านนักเรียน มาตรฐานที่ 11 นักเรียนมีความสามารถในการรับรู้ เข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสารสนเทศ กำหนดลักษณะและขอบเขตของสารสนเทศที่ต้องการ ค้นหาสารสนเทศที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัดสินใจเลือกสารสนเทศที่เข้าถึงได้อย่างถูกต้อง สรุปเรียบเรียงแนวคิดจากสารสนเทศที่ค้นพบ จัดเก็บและเผยแพร่สารสนเทศได้ สร้างองค์ความรู้จากการศึกษาค้นคว้าได้ มีจิตสำนึกที่ดีในการใช้ทรัพยากรสารสนเทศ มีคุณธรรมและจริยธรรมในการใช้ทรัพยากรสารสนเทศ มาตรฐานที่ 12 นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและมีนิสัยรักการอ่าน สถิตินักเรียนเข้าใช้ห้องสมุดอย่างสม่ำเสมอ สถิตินักเรียนยืมหนังสือหรือสื่อทรัพยากรสารสนเทศอื่นอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีปริมาณการอ่านเหมาะสมกับระดับชั้นตามเกณฑ์การอ่านหนังสือขั้นต่ำที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ด้านทรัพยากรสารสนเทศ มาตรฐานที่ 13 ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุตีพิมพ์ ห้องสมุดมีจำนวนหนังสือหนังสืออ้างอิง เช่น หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือนิพนธ์ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สารานุกรมไทย พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน เป็นต้น ห้องสมุดมีหนังสือสารคดี บันเทิงคดี หนังสือภาษาต่างประเทศ วารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ จุลสาร เอกสาร หลักสูตรและความต้องการของผู้ใช้บริการ ห้องสมุดมีหนังสืออย่างน้อย 10 เล่มต่อนักเรียน 1 คน ห้องสมุดมีวารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ ไว้ให้บริการอย่างเหมาะสมและเพียงพอ มาตรฐานที่ 14 ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุไม่ตีพิมพ์ ห้องสมุดมีวัสดุไม่ตีพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสม สอดคล้องกับหลักสูตรและความต้องการของผู้ใช้บริการ มาตรฐานที่ 15 การจัดทรัพยากรสารสนเทศ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องสมุดใช้โปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ ห้องสมุดมีการสืบค้นออนไลน์ทางเว็บไซต์ ห้องสมุดมีเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อสนับสนุนการใช้ทรัพยากรสารสนเทศ ห้องสมุดมีการจัดฝึกอบรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศของห้องสมุด มาตรฐานด้านอาคารสถานที่และวัสดุครุภัณฑ์ มาตรฐานที่ 16 อาคารสถานที่ ห้องสมุดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสะดวกในการเข้าใช้บริการ ห้องสมุดมีการออกแบบและตกแต่งอย่างเหมาะสมและสวยงาม ห้องสมุดมีการจัดพื้นที่และบรรยากาศที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดมีการจัดการด้านสภาพแวดล้อม ความสะอาด แสงสว่าง เสียง และการถ่ายเทอากาศอย่างเหมาะสม ห้องสมุดมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของห้องสมุดและผู้ใช้บริการ มาตรฐานที่ 17 วัสดุครุภัณฑ์ ห้องสมุดมีครุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับขนาดของห้อง เพียงพอและจัดวางให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานและการให้บริการ ห้องสมุดมีครุภัณฑ์ เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่รองรับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศของห้องสมุด อย่างเช่น คอมพิวเตอร์เพื่อการสืบค้น และคอมพิวเตอร์เพื่อการปฏิบัติงาน ห้องสมุดมีเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงานของบรรณารักษ์และการให้บริการ ทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานและกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของห้องสมุดโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี และยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้